บางคนเนี่ย โอ้โห เป็นไงตากล้อง คนดูดิ เป็นไง คนไล่ดูเนี่ย ไล่ดูเนี่ย สวยไหม กะว่าสถานการณ์ก็เริ่มจะเงียบหน่อยนะ หัวหน้าเผ่าก็คิดว่าสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเริ่มเงียบแล้ว ไปไปมาก็นึกว่ามันจะเงียบ ก็เลยเอาพวกของเสื้อผ้า ทหงเสื้อผ้าทหารเนี่ย มาลองขายข้างทางดู ปรากฏว่าวันนี้ก็มีข่าวใหม่แล้ว หลังจากที่มีการเจรจาหยุดยิงไปแล้วใช่ไหม ทำหนังสือเรื่องมีการหยุดยิงไปแล้ว ไปไปมาก็ใส่กันอีก วันนี้วันที่อะไรตากล้อง วันนี้วันที่ 30 ซัดกันแล้วนะที่ศรีสะเกษนะ แล้วเมื่อวานน้องทหารช่างก็เดินเหยียบกับแล้วก็ขาขาด เมื่อวันก่อนน้องชายที่ไปงานจ่าเริงกับหัวหน้าเผ่าก็เหยียบทุ่นนะ อ่ะ เดี๋ยวไอ้เรื่องราวของทุ่นสงครามต่างๆ เดี๋ยวว่ากันก่อน เดี๋ยวมาดูเรื่องนี้ก่อน ก็ถือว่าวันนี้นะหัวหน้าเผ่าก็นำพวกคำว่าขยะสงคราม หลายคนที่เคยเสพงานของอเมริกาก็อาจจะเข้าใจว่าขยะสงครามเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไง เดี๋ยวพามาดูเลยขั้นต้น แต่ว่ามาที่นี่ก่อน มาใกล้ ทุกคนเห็นเสื้อที่หัวหน้าเผ่าใส่อยู่ไหม มันเนี่ยมีชื่อว่าเสื้อซับต่างนะ เสื้อซับต่างเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไง เสื้อซับต่างเนี่ยจริงๆแล้วไอ้เสื้อเนี่ยนะ โดยจริงแล้วเนี่ยกองเหล่าพลาธิการของอเมริกาเนี่ยเขาจะผลิตเสื้อเนี่ยให้มันเป็นสีนี้ ให้ด้านในเนี่ยมันเป็นสีอะไรต้อง สีเขียวนะ แต่ด้วยความที่ว่าอเมริกาเนี่ยเจ้าที่เหล่าพลาธิการเนี่ยมันอาจจะวันนั้นมันอาจจะ นอนน้อยหรือว่าอาจจะแดกเหล้าเมาอะไรผมไม่รู้นะ มันก็เลยมีการผลิตเสื้อให้เป็นสีนี้ขึ้นมา เห็นไหม สีก็คือสีฟ้า มันผสมสารเคมีผิดนะ ใครที่ชื่นชอบหรือว่าเสพงานของอเมริกา เดี๋ยวหัวหน้าเผ่าพาไปดู เดี๋ยวจะมาบรรยายทีละเม็ดทีละเม็ดนะ อันนี้ก็คือเสื้อแจ็คเก็ต M65 นะ ซึ่งไอ้ M65 เนี่ยมันต่างกับ OG ยังไงฮะ OG ก็คือเป็นสีเขียวเขียวมะกอก แต่ว่า M65 ถ้าภาษาบ้านเราเขาเรียกลายก้างปลา แต่เขาเรียกว่าลายวูดแลนด์ มาดูสภาพของ M65 ตากล้อง อันนี้คือลักษณะหน้าตาของ M65 เสื้อเหล่านี้มันส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้ตั้งแต่ปี 2476 ถึงปี 80 ใช้ในสมรภูมิที่มันมีพวกป่าใบไม้พืชพันธุ์อะไรต่างๆนะ ก็คือเสื้อของแจ็คเก็ต M65 OG อ่ะ มาดูตรงนี้ ตรงนี้ก็คือเป็นลายของมัลติแคม มัลติแคมเนี่ยจะแบ่งเป็น 3 รุ่นเลย ถ้าสังเกตดีๆ ความแตกต่างของมันหัวหน้าเผ่าทำคลิปไปรอบก่อนแล้วว่ามันจะมีหนึ่ง มันจะมีสายรัดเอวที่มันต่างกันอะไรยังไง อ่ะ มาดูว่าประมาณนี้ อันนี้คือเป็นการเอาของเนี่ยมาวางขายตามข้างทาง อ่ะ ตากล้องไปนั่งพักผ่อนเลย อ่ะ เดี๋ยวหัวหน้าเผ่าจะนั่งถ่ายนะ บางคนเนี่ยหลายคนคือสงสัยว่าหัวหน้าเผ่าครับ ทำไมกางเกงสีชมพูเนี่ย ทำไมมันหวานแหวว ทำไมมันดูเท่จัง มันไม่ใช่กางเกงที่เท่หรือว่าเป็นกางเกงแฟชั่นนะ มันคือกางเกงที่อะไรอ่ะ มันคือกางเกงที่ เป็นนักเรียนเตรียมทหาร ถ้าของกองทัพไทยก็คือนักเรียนเตรียมทหารก่อนที่จะขึ้นเหล่านักเรียนนายร้อย จบล นักเรียนนายร้อยตำรวจในเรืออากาศ ก็จะต้องผ่านการใส่กางเกงสีชมพู นี่ประมาณนี้ตากล้อง สีชมพูทุกคนดูดิ นะอันนี้คือสถานที่ที่หัวหน้าเผ่ามาทำการ วางของขายนะขายของในช่วงนี้อาจจะต้องถือหน่อยนะ เนี่ย ลักษณะสีมันก็คือเป็นพวกแฟชั่นแหละแต่ว่ามันไม่ใช่แฟชั่นหรอก นะเนี่ยเป็นสีชมพูสวยนะมันคือไซส์ small regular นะสีชมพู ถ้าเกิดจะใส่ไปรบใส่ได้ไหมตากล้องหัวหน้าเผ่าว่าใส่ไม่ได้นะ เพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นสีชมพูมันไม่เหมาะต่อการ กำบังและการซ่อมพรางตามภูมิประเทศนะเนื่องจากภูมิประเทศของอเมริกามันอาจจะเป็นการปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ของที่มีป่าไม้พืชพันธุ์ใบไม้ใบหญ้าก็เลยมีการผลิตพวก Woodland ขึ้นมา Woodland ผลิตพวก OG เนี่ยยิ่ง OG เนี่ย OG เนี่ยนะสวยมาก อันนี้คือพารากลางมันไม่มีนะแต่หัวหน้าเผ่าเนี่ยพาราอยู่กับหัวหน้าเผ่าก็คือเริ่มต้นที่นะ45ใบแดง45ใบแดงก็คือประมาณ 4,500 บาทก็คืองานของ OG หายากมากยิ่งไซส์เล็กยิ่งหายากอ่ะก็จบไปสำหรับกางเกงสีชมพูก็คือของอเมริกาหลายคนสงสัยแต่หัวหน้าเผ่าเนี่ยจะมาเปรียบเทียบให้ทุกคนดูว่านะ บางคนถามหัวหน้าเผ่าครับผมเนี่ยอยากได้ เสื้อผ้าของ ทหาร US แต่ว่าผมอยากได้ไซส์เล็กๆแต่งบผมเนี่ยมันไม่ถึง ไอ้ด้วยความที่ว่าทหารอเมริกาทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าทหารอเมริกาแม่งแต่ก็เป็นไงไซส์ใหญ่ไหมตัวมันใหญ่แม่งร่างกายบึกบึนตัวโคตรใหญ่เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะใส่เสื้อเล็กหรือว่าไซส์ small เนี่ยมันหาโคตรยากเลย หายากมากมันมีหลุดมาอย่างเงี้ยมันมีหลุดมาแต่ว่ามันน้อยเนี่ยอันนี้คือ OG OG ก็คือ Olive Green นะ ป้ายบอกชัดเจนนะ US นะเห็นไหมMake in USA ก็คือผลิตมาจากอเมริกาเสื้อนี้ผลิตในปี 2474 ทุกคนลองนึกสภาพดูว่าโอ้โห 2474 นี่ กี่ปีแล้วนะกล้อง เยอะนานนะ 80 ปีถึงไหม ประมาณ80 ปีได้ไหมประมาณ 80 ปีกว่าๆนะ เพราะว่าไอ้เสื้อผ้าเหล่านี้เขาใช้ทำสงครามอยู่ที่ ขั้นต้นก็คือ M51 ที่เกาหลีก่อน M43 M51 ต่อมาก็จะมีพวก M65 ก็คือแบบนี้ M65 ก็จะแบ่งเป็น pattern 1 2 3 4 รุ่นหนึ่งก็จะอันนี้ไม่มีตัวเปรียบเทียบดูว่ารุ่นหนึ่งเป็นยังไงคือรุ่นหนึ่งให้เราสังเกตง่ายๆนะรุ่นหนึ่งเนี่ยจะไม่มีอินทนู อันนี้คืออินทนูนะรุ่นหนึ่งจะไม่มีอินทนูพอรุ่น2ปุ๊บเนี่ยจะมีอินทนูแต่ว่ารุ่น2เนี่ย มันจะมีตรงนี้เนี่ยมันจะมีแบบบาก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 อยู่เนี่ยมันจะเป็นแบบบากบากแต่นี่คือไม่มีอันนี้คือรุ่น3รุ่น3เนี่ยหน้าตามันจะเป็นแบบนี้เลย M65 OG มันก็คือลูกของ51แล้วก็มี M43 เนี่ยเป็นปู่นะ หัวหน้าเผ่าครับ ผมอยากรู้ว่าความแตกต่างระหว่างงานเอกชนเนี่ย กับงานกองทัพเนี่ยมันต่างกันยังไง ฝั่งนี้เห็นไหมท่านฝั่งนี้เนี่ยเขาเรียกว่างานกองทัพนะ ไอ้ฝั่งนี้คืองานไอ้ฝั่งเนี้ยเนี่ยไอ้ฝั่งนี้คืองานเอกชน ฝั่งนี้คืองานของกองทัพ นะแล้วกองทัพกับเอกชนเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไง ถ้าเรานึกภาพว่า พลาธิการเนี่ยเขาผลิตแจกจ่ายเสื้อให้กับกำลังพล ทหารปี 1 ปี 2 ปี 3 ปี 4 ปี 5 อะไรก็ตามแต่ เกิดวันหนึ่งเนี่ยไอ้เสื้อที่หัวหน้าเผ่าเนี่ยรับมาจาก กองทัพโดยตรงเนี่ยมันหายขึ้นมาเนี่ยไอ้เสื้อตัวเนี้ยมันหายขึ้นมา เพราะฉะนั้นเสื้อครั้งต่อไปเนี่ยกองทัพเขาไม่แจกแล้ว ไอ้คนที่มันทำหายทหารที่มันทำหายมันก็ต้องไปหามาจากที่อื่น ก็คือมาจากเอกชนก็เลยมีการผลิตเสื้อของเอกชนเพื่อมาทดแทนงานของกองทัพ มองภาพออกไหมแต่ก็ คือเอาตัวเนี้ยมาทดแทนของกองทัพหัวหน้าเผ่าไม่มีเสื้อใส่แล้วแม่งเสื้อผ้ากูหาย หายปุ๊บต้องไปหาซื้อใหม่จะไปซื้อจากกองทัพก็ไม่ได้ สุดท้ายก็ต้องหาจากเอกชน ก็เลยมีการผลิตเอกชนรีโปรขึ้นมานะอันนี้คือรีโปร แล้วรีโปรกับงานกองทัพเนี่ยข้อดีข้อเสียต่างกันยังไง แค่หัวหน้าเผ่าไม่ได้อวยนะ จะบอกว่างานรีโปรเนี่ยเกือบจะดีกว่างานกองทัพ นะเกือบจะดีกว่าเพราะว่ารีโปรเนี่ยมันมองเห็นแล้วว่าไองานกองทัพเนี่ยมันมีจุดด้อยอะไรบ้าง การเย็บมันก็ดีอยู่แหละ แต่ว่าการเย็บเนี่ยมันอาจจะยังไม่แน่น เท่ากับงานรีโปร แต่คำว่ากองทัพมันก็คือกองทัพแหละ กองทัพมันก็คืองานที่มันมี story มันก็คืองานที่ผ่านเรื่องราวพวกสมรภูมิการรบมาใช่ไหมอย่างเสื้อเนี่ยมันก็มีเจ้าของนะแค่บางคนเนี่ยเอามาใส่แต่ไม่เคยรู้ว่าเจ้าของเนี่ยมันมีตัวตน บางคนเจ้าของเสียชีวิตไปแล้ว บางทีเจ้าของก็เสียชีวิตในสนามรบก็มี แต่ว่าใครจะใส่เสื้อเหล่านี้ที่ไซส์เล็กๆเนี่ยค่อนข้างจะยังไงกองต้องแพงมาก มีแต่พาราหลักหมื่น เพราะฉะนั้นรีโปรเนี่ยเขาก็เลยมาตอบโจทย์ให้กับคนไทย เนี่ยคนไทยไซส์ small เนี่ยไซส์ small เนี่ย แล้วยิ่งเป็นซิปเลยนะซิปเงินซิปทองแดงซิปรมดำซิปมันก็มีแยกย่อยปลีกแยกย่อยไปอีกอ่ะก็อยู่ที่ว่าคนจะชอบความแตกต่างระหว่างรีโปรกับงานกองทัพ ถ้าเราสัมผัสด้วยมือเปล่าเนี่ยจะสังเกตได้ว่าเสื้อของกองทัพเนี่ยมันจะมีความหนากว่า เสื้อของรีโปรเนี่ยมันจะมีความบางกว่าเล็กน้อยนิดเดียวนิดเดียว แต่ความสวยงามความใหม่ให้กับงานรีโปร งานรีโปรไม่ใช่ว่าเพิ่งผลิตมาเมื่อปี 2 ปีนะ มันก็คือเสื้อผ้าที่เขาผลิตมาเมื่อประมาณ60-70 ปีพอๆแหละ เมื่อมีการผลิตงานของกองทัพขึ้นมารีโปรก็จะตามมาอะไรประมาณนี้อ่ะแต่ก็ไม่ได้ อาจจะให้ดูเสื้อของทะเลทรายนี่ นอกจากรีโปรแล้วก็จะมีพวกโอ้โหทะเลทรายนี่ สวยนะ ทะเลทรายตัวนี้นี่คือเป็นเสื้อที่เป็นใหม่ๆมากๆ ทะเลทรายส่วนใหญ่เนี่ยใช้ปฏิบัติภารกิจพวกสมรภูมิพวก อิรักอัฟกานิสถานพวก ที่เกี่ยวกับทะเลทรายเนี่ยมาดูสภาพของมัน มาดูภายใน อันนี้ใหม่เลยนะใหม่ มันจะมีเป็นไซส์ L ไซส์ S ไซส์ M มันก็มีหลายไซส์นะเพราะฉะนั้นของที่มันหลุดมาก็คือของ กองทัพส่วนของที่มันมาใหม่ๆอย่างเงี้ยเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าเงี้ยก็คืองาน repro ที่หัวหน้าเผ่านำเข้ามาแม้แต่ มีด บางคนเนี่ย โอ้โห แกต้องคนดูเลย เป็นไง คนไล่ดูเนี่ยไล่ดูเนี่ยสวยไหม เดี๋ยวมีดเหล่านี้เนี่ยจะสลักชื่อว่าหัวหน้าเผ่า เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะเป็นแบรนด์ของหัวหน้าเผ่าแล้ว แล้วมีดเนี่ยโคตรจะคมเลยนะถ้าใครสนใจมีดก็ทักหาหัวหน้าเผ่าเลยที่ID POR 3655นะ มีดจะมีขนาด 11 นิ้ว 12 นิ้ว 13 นิ้ว นอกจากมีดแล้วมาดูกางเกงกางเกงก็จะเป็นพวกกางเกงลายพราง Woodland นี่ลายพราง Woodland นะ ลายพรางก็จะแบ่งแยกย่อยแบ่งไปอีกก็จะมีพวกลายหนึ่งหนึ่งเนี่ยอย่างเงี้ยคืออย่างเงี้ยคือหนึ่งผ้าตาราง ผ้าตารางก็คือผ้า ripstop Ripstop ก็คือ stop ก็คือหยุดการฉีกขาดนะอันนี้ก็คือผ้าเรียบบางคนก็เรียกว่าผ้ากระสอบ สวยไหมตากล้อง สวยนะ แล้วก็ใหม่เอี่ยมอ้าว ก็ถือว่าภารกิจ หลังจาก support พี่น้องทหารตามแนวบังเกอร์ต่างๆ ก็ ว่างๆก็เอาเสื้อผ้ามาวาง จำหน่ายข้างทางนี่คือชีวิตของหัวหน้าเผ่านะ แต่ว่าวันนี้ก็คือปะทะกันอีกแล้วนะตากล้อง อ้าวใครต้องการเสื้ออะไรหรือว่าต้องการมีความรู้เกี่ยวกับพวกเสื้อ ขยะสงครามก็สามารถสอบถามหัวหน้าเผ่าได้หรือว่าทักมาปรึกษาที่เบอร์โทร 0843246665 หรือว่าใครอยากจะให้หัวหน้าเผ่าไปทำคลิปสัมภาษณ์พวกทหารพรานสมรภูมิต่างๆ พวกตำมุงตำเมืองล่าสุดก็ ทักบอกหัวหน้าเผ่าได้ แล้วเจอกันเสื้อเอาดู 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 สวยไหม จะไป สวัสดีครับ ไว้เจอกันนะ